ฟังทีไรครูไม่ใหญ่ชื่นใจทุกทีเนี่ย การตั้งความปรารถนาเป็นพระบรมครูอยู่ในทะเลเนี่ย โอ้บ่าแบกมารดา คลื่นลมรุนแรงเนี่ย และตั้งใจจะเป็นครูเนี่ยอย่างต่อเนื่องไม่ขาดเลย แม้สักชาติเดียวถึง20 อสงไขยแสนมหากัป นี่มันเป็นความมหัศจรรย์นะ เอาแค่ชาติเดียวยังบางทียังขึ้นขึ้นลงลง บางวันอยากเป็นครูบางวันไม่อยากเป็นเลย นี่นะ พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนเป็นบรมโพธิสัตว์ เกิดมากี่ชาติครูครูครูกระทั่งเป็นบรมครูเนี่ย ต่อเนื่องเลยแปลว่าผู้มีบารมีมีดวงปัญญาอย่างท่านเนี่ย คิดที่จะเลือกเส้นทางชีวิต ใดเนี่ยต้องถือว่าสุดยอดแล้วเป็นเลิศแล้วต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตท่าน เพื่อตัวท่านและสรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย ท่านมองดูโอเส้นทางอื่นนี่ ช่วยตัวเองและสรรพสัตว์ทั้งหลายพ้นจากทุกข์ไม่มี มีแต่เส้นทางการเป็นพระบรมครูพอบารมีเต็มเปี่ยมไหมจ๊ะ การที่จะมาเกิดเป็นครูเป็นบรมครูเทวดาต้องไปอาราธนามานะ <laughs> ไม่ใช่ผู้พับพลั่วลงมาไง ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ไม่ธรรมดาหรอกนี่นะจ๊ะ ครูผู้ใหญ่ชอบ ศึกษาประวัติของท่าน เขาชอบฟังคำสอนของท่านนะ รวมทั้งอยากฟังเรื่องราวของพระสาวกของท่านเลย มันสบายใจนะมีความสุขแล้วก็อยากเป็นอย่างนั้นมั่ง อย่างนี้นะ <laughs> มันมีพระอรหันต์อยู่องค์เนี่ยแต่จำชื่อท่านไม่ได้ ท่านชอบ อยู่ตามลำพังที่ป่าไม้ตะเคียนน่ะ ป่าไม้ตะเคียนซึ่งเป็นที่ที่
พระละกุณดกะภัททิยะครับ
อะไรนะจ๊ะ
พระละกุณดกะครับ
ก็ไม่ทราบชื่ออะไร
ท่านชอบอยู่ป่าไม้ตะเคียนครับ
ใช่ป่าไม้ตะเคียนซึ่งเป็นที่ที่ ดูก็ไม่ได้ คือมันอะไรล่ะ ที่มันก็คูๆกระไม้ตะเคียนเนี่ย แต่ท่านอยู่ตามลำพัง พระอรหันต์แล้วเนี่ย และพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากจะพาพระสาวก ที่บวชใหม่หรืออินทรีย์ยังอ่อนอยู่ยังไม่ได้บรรลุธรรมนี่นะ อยากให้ไปเห็นสิ่งมหัศจรรย์ อยากได้ไปรู้จักว่า สาวกของเราเนี่ยที่สมบูรณ์เป็นอย่างไร ที่เป็นพระอรหันต์หรือเป็นรุ่นพี่ของพวกเธออย่างนี้เนี่ยพูดภาษาชาวบ้านอย่างนี้นะ ให้ไปเห็นซะจะได้เกิดแรงบันดาลใจ พระอรหันต์รูปนั้นเนี่ย ที่อยู่ป่าไม้ตะเคียน ท่านก็ทราบนะไม่ต้องกริ้งกล้างอะไรกันเนี่ยไม่ต้องให้ใครไปบอก นี่ไง ต่างฝ่ายต่างอยู่ แค่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ปรารภแต่พระอรหันต์ พระองค์นั้นท่านก็ องค์นั้นท่านก็ ทราบท่านเนรมิตที่อยู่ให้เลย ที่อยู่ที่อาศัยกุฏิอะไรต่างๆที่พักอ๋อฉันลูกใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับท่านชื่อเรวตะครับผม
พระเรวตะ
ครับ
เถระใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับ
พระเรวตะเถระ เนรมิตทุกสิ่งได้ เนรมิตก็คือจากสิ่งที่ไม่มีนี่เนี่ย แล้วทำให้มันมีขึ้นมาเป็นของหยาบ จากสิ่งที่เป็นธาตุต่างๆแล้วเอามาปรุงแต่ง มารวมเป็นของแข็ง <laughs> แล้วก็ดีไซน์รูปทรง ปุ๊บออกมาเลยเนี่ย ด้วยวิธีลัดนิ้วมือจึ๊กเนี่ย นี่นะ คือพอนึกปุ๊บเกิดปั๊บ ทีละหลายๆหลังเลย พร้อมๆกัน โอ้พอไปถึงก็ พระสาวกที่อินทรีย์ยังอ่อนนะแก่กล้าขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่ากว่าจะรู้ตอนหลังตอนจะกลับแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ครับผม
อารามนั้นหายไปเนี่ย อาคงอาคารกุตุงกุฏิหายหมด นี่ บอกถ้าพี่ชายของเธอเป็นพระอรหันต์แล้ว ทีนี้ อยากเป็นมั่ง ในฐานะเราเป็นพระน้องชายนะ เมื่อทำไงจะได้อย่างนั้น แล้วก็เรื่องนี้เกิดเมื่อประมาณเดือนมิถุนายนนะ อาการคล้ายๆอย่างเงี้ย จากไม่มีเนี่ย เป็นศาลา ปุ๊บขึ้นมาเนี่ย ท่ามกลางที่อากาศหนาวเย็นนี่นะ อากาศอบอุ่นพอดี มาพร้อมแสงสว่างในเวลากลางวันนะ มันจ้าคลุมเป็นปริมณฑล กลมๆเลยนะ ศาลานั้นมีอาสนะสูงจากพื้นสักคืบ เพื่อให้แตกต่างกันระหว่างอาสนะ ดีเนาะ แล้วก็แวบมาแวบไปอย่างเงี้ย ทานังสีลังปริจจาขังอาชวังมัทวังตะปังอโกทังอวิหิงสัญจะขันติจะอวิโรธนัง นี่เป็นคำกล่าวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ยืนยันเหมือนกันหมด เหมือนคำนี้มีอยู่แล้ว แล้วก็พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละพระองค์ท่านก็ไป ค้นพบว่า หลักธรรมหรือความรู้สำหรับผู้นำชุมชนภายในบ้านหรือนอกบ้าน จะต้องมี10 ข้อนี่แหละ นี่นะจ๊ะ และจะทำให้ชุมชนนั้นอยู่กันอย่างผาสุก จะได้ชื่อว่าเป็นผู้บำบัดทุกข์บำรุงสุขอย่างแท้จริง รายละเอียดก็ชงจะไม่ลงนะ เพราะเราฟังกันมาอย่างต่อเนื่องทุกวัน เนี่ยทานังสีลังปริจจาคังอาจวังมัตวังทปังอโกตังวิหิงสัญจะขันติจะอวิโรตนัง ก็คือ หลักวิชา สำหรับ ผู้นำชุมชน ที่จะเป็นนักปกครอง ตัวเอง ปกครองชุมชนไปในบ้านหรือนอกบ้าน นี่นะจ๊ะ ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่เราอยากฟังกัน
ใช่
เป็นความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศล
ครับ
ซึ่งเรามาถึงข้อที่
13
13นะ น้ำเต้าแล้วยังไม่แจ้ข้อ 12 12น้ำเต้าแล้ว
12 อาจารย์
อ่านนะไม่อธิบายนะ
ครับ
ไปช่วยกันใช้ดวงปัญญาพิจารณาเอานะเพราะเวลาเหลือแค่อีก6 นาที 4 ทุ่ม นี่ก็ต้องดูเวลากันหน่อยนี่นะ เรื่องมันจำเป็นอย่างนี้นะ ความฝันข้อที่12ของพระเจ้าปเสนทิโกศล น้ำเต้าจม หม่อมฉันคือพระเจ้าปเสนทิโกศลนะจ๊ะ ได้เห็นกะโหลกน้ำเต้าจมน้ำได้พระเจ้าค่ะ คือน้ำเต้าที่ แห้งแล้วก็ลอยน้ำนี่นะจ๊ะ พระองค์ทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพระองค์มหาบพิตร มันจะเกิดขึ้นในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า เพราะในอนาคตการ เมื่อมนุษย์เสื่อมจากศีลธรรมลง อยู่ในช่วงอายุไขมนุษย์ ไขลงอายุน้อยลงกว่านี้ จะมีผู้บริหารบ้านเมือง ไม่ได้บอกว่าที่ไหนนะจ๊ะเป็นกลางๆไม่มอบยศตำแหน่งแก่คนที่สมควรจะได้ แต่จะมอบแก่คนที่ไม่มีคุณสมบัติ คนพาลจะเป็นใหญ่ บัณฑิตจะตกยาก ถ้อยคำของคนพาลหาสาระไม่ได้ แต่ก็ดูเหมือนหนักแน่นดุจศิลาแท่งทึบ มีหลักการและหลักฐานชัดเจน ทั้งที่ความจริงแล้วเป็นเพียงกะโหลกน้ำเต้าที่จมน้ำได้เท่านั้น คือไม่มีแก่นสารอะไร อย่างนี้นะจ๊ะ ในความหมาย ความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลเกี่ยวกับเรื่องน้ำเต้าจมที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมีพุทธพยากรณ์ นี่นะจ๊ะ ข้อที่13ศิลาแท่งทึบลอยน้ำ โดยทั่วไปเนี่ย หม่อมฉันเห็นศิลาเนี่ย จะจมน้ำ แต่ หม่อมฉันหมายถึงพระเจ้าปเสนทิโกศลนะจ๊ะ ได้เห็นศิลาแท่งทึบขนาดมหึมา ลอยน้ำได้เหมือนเรือพระเจ้าค่ะ
โอ้
โอ้ก็ไม่ทราบ อย่างนี้เลยนะ ลอยได้ พระองค์ทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า ทรงมีพุทธพยากรณ์ว่า ในอนาคต คนมีความรู้ความสามารถดีประพฤติดีจะตกยาก ส่วนคนพาลจะได้ดี จึงทำให้ขาดความเคารพซึ่งกันและกัน บัณฑิตตกยากคนพาลได้ดีอย่างเงี้ย นะผู้ค้ำคาชาอะไรหรือทีมงานก็ขาดความเคารพซึ่งกันและกัน ถ้อยคำของคน เก่งและดีที่หนักแน่นเช่นกับศิลาแท่งทึบ จักไม่ได้รับการยอมรับในศาล
อ๋อ
เมื่อคนเก่งและดีกำลังพูด ผู้มีอิทธิพลจะคอยเยาะเย้ยและบังคับไม่ให้แสดงความคิดเห็น
เออ
คนเก่งและดีจึงจำเป็นต้องสงบปากสงบคำ เพราะเกรงผู้มีอิทธิพล
โอ้
นี่ก็เป็นความฝันของพระเจ้าปเสนทิโกศลข้อที่13ในหัวข้อว่าศิลาแท่งทิพย์ลอยน้ำนี่นะจ๊ะ บันทึกบนแผ่นศิลาจ้า